น้องๆหนูๆทุกคนนะคะ เจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คลิปนี้พี่กระต่ายก็มาตามคำสัญญาของน้องๆหลายๆคนแล้วนะคะ ที่บอกว่าให้พี่กระต่าย review สินค้าที่ถูกและดีในเซเว่นให้หน่อยนะคะ เพราะว่ามีช่วงนี้มีแฟนคลับที่เป็นเด็กๆใช่ไหมแล้วน้องๆก็อยากจะแบบว่าเฮ้ยพี่ต่ายแนะนำครีมที่มันเป็นแบบที่มันอยู่ในเซเว่นให้หน่อยแล้วแบบเอาที่แบบราคาน่ารักแล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นสินค้าที่ถูกแล้วก็ดีในเซเว่นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปนี้ที่พี่ต่ายจะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่พี่ต่ายใช้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโอเคกับกับตัวพี่ต่ายเองนะรู้สึกว่าเออใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ เดี๋ยวเอามา มาแบ่งปันให้ฟังกันเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบใครที่กำลังจะใช้แล้วก็ยังไม่เคยใช้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยพี่ต่ายขอแนะนำเป็นตัวนี้ละกันนะคะ เป็นตัวสบู่ไข่ขาวสวีเดนนะคะ ให้ดูก่อน เดี๋ยวมันไม่โฟกัส อ่า ตัวนี้จะเป็นสบู่ไข่ขาวสวีเดนนะคะ ซึ่งสรรพคุณเขานะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวหน้าดูกระชับ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกสิวเสี้ยน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความมันนะคะ ตัวนี้พี่ต่ายใช้มาหมดสี่ก้อนแล้วนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นก้อนที่ห้าแล้วที่ซื้อมานะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ในกล่องมันจะเขียนว่าเก้าสิบเก้าบาท แต่ราคาขายจริงๆมันอยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะ ในเซเว่นมีขายนะเอ่อเท่าที่พี่ต่ายใช้มาแล้วรู้สึกว่าเอาที่ความชอบเลยนะคะ คือจริงๆแล้วปกติแล้วพี่ต่ายจะไม่ค่อยชอบเอาสบู่สบู่ก้อนล้างหน้า เพราะว่าถ้าเอาเวลาเอาสบู่ก้อนล้างหน้าหน้าเราจะมันจะรู้สึกแห้ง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 ตึง แล้วมันจะรู้สึกแบบผิวขาดน้ำมันจะเป็นแบบแบบเอียดเอียดอะเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วลองลูบหน้าดูมันจะรู้สึกแบบเอียดเอียดอะแต่ตัวนี้ไม่เลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าทำให้หน้าแบบดูแห้งนะคะ แล้วที่ชอบเลยก็คือรู้สึกว่ามันลดความมันได้ เพราะโดยส่วนตัวพี่ต่ายเนี่ยเป็นคนที่มีผิวมันมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วใช้ตัวนี้รู้สึกว่าเออหน้ามันลดลง ความมันมันลดลง และอีกอย่างก็คือมันไม่ทำให้สิว มันไม่ทำให้สิวพี่ต่ายขึ้นน่ะ เพราะปกติแล้วถ้าถ้ารู้สึกว่าถ้าใช้อะไรไปสักพักหนึ่งถ้าทำให้สิวขึ้นแล้วพี่ต่ายจะหยุด แต่ตัวเนี้ยไม่เลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เป็นสิวแบบไม่ได้เป็นสิวแบบนานมากๆแล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวเป็นคนที่แบบเป็นสิวง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อมันจะช่วยกระชับผิว ตัวนี้พี่ต่ายยังไม่ได้สัมผัสว่ามันผิวมันกระชับขึ้นนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วพี่ต่ายเป็นคนที่ชอบเอาไข่ขาวมาพอกหน้า เพราะว่าไข่ขาวมันจะช่วยกระชับกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยกระชับผิวทำให้ผิวดูตึงๆนะคะ แต่ว่าถ้ามันมาอยู่ในรูปแบบของสบู่เนี่ย เราสามารถใช้ได้ทุกวัน ไม่ต้องรอแบบเฮ้ยอาทิตย์ละครั้งที่เราจะทำนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็คือก็ทำความสะอาดผิวหน้าปกติเลยค่ะ ล้างหน้าธรรมดาแล้วก็เอาตรงนี้แหละล้าง แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าใครที่แบบ ผิวหน้ามันมากๆนะ ก็คือแบบฟอกฟอกแบบเอาตัวเนี้ยตีฟองให้ฟองมันขึ้นนะคะ แล้วก็ ทาไปที่หน้าแล้วก็เหมือนพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีค่อยไปล้างออกนะคะ วิธีการใช้เขาตัวนี้ใช้ดีนะก็ลองดูนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้จะบอกว่าพี่ต่ายเพิ่งซื้อมาใช้ มันจะเป็นมันจะเป็นครีมมาร์กหน้าของเจนนี่สวีทนะคะ เป็นครีมมาร์กหน้าอ่า Perfect Plankton Cream Mask นะคะ Made Made in Korea นะคะ ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ ตัวนี้ซื้อมาได้ในราคา ยี่สิบ บาท <laughs> คือราคาเขาราคาเขาแบบน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสรรพคุณเขาจะบอกว่าเขาจะทำให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่น ดูกระจ่างใส แล้วก็ดูอ่อนกว่าเยาว์นะคะ แล้วที่พี่ต่ายซื้อมาลองใช้ก็คือ เอาเอาที่ตอนที่ใช้รู้สึกว่าตอนที่พอกนะ มันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบมันเย็นๆอะมันเย็นๆนิดนึงอะแล้วมันรู้สึกมันสบายผิว แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นครีมมาร์กนะคะ มันจะทำให้เวลาที่เรามาร์กไป มันจะไม่ทำให้หน้าแบบแห้งกรอบเหมือนเหมือนครีมมาร์กทั่วไปนะคะ ก็คือมันจะเป็นครีมเลย พอแบบพอกทิ้งไว้ประมาณแบบ ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมง มันก็ยังจะเป็นครีมอยู่แล้วเราค่อยไปล้างออกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีแร่ธาตุจากพวกแบบ เขาละเขาเรียกอะไรอะแร่สารสกัดจากพวกแพลงก์ตอนสาหร่ายทะเลนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าสรรพคุณเขามีตัวแพลงก์ตอนด้วยหรือเปล่านะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วพี่ต่ายรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันก็น่าลอง เพราะว่าราคามันแค่ ยี่สิบ บาทอะแล้วมันก็เหมาะสำหรับเอาเอออาทิตย์หนึ่งมาร์กหน้าครั้งนึงเพื่อให้ผิวหน้าแบบว่าดูดูนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งลองใช้ เนี่ยใช้ไปแล้วซองหนึ่งเอ้ยจริงๆใช้ไปแล้วสองซองแต่เก็บซองเก็บซองมาให้ดู ก็คือหนึ่งซองนะคะ เราพอกไปที่หน้าได้เลยต่อหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือซองหนึ่งเนี่ยพี่ต่ายก็ใช้หมดเลยในครั้งเดียวนะคะ ตัวนี้นะ ยี่สิบ บาทลองใช้ดูนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นครีมที่แบบชอบมาก ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็น สมูทโตะอะโลเวล่าเจลนะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวนี้นะ มันจะเป็นเจลบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวหน้าดูนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็คนที่มีปัญหาที่แบบว่าผิวหน้าไหม้แดด แบบหน้าไหม้แดดอะค่ะ เอาตัวนี้พอกทิ้งไว้ทั้งคืน คือพอกหนาๆได้เลยนะ พอกทิ้งไว้ทั้งคืนตรงที่เราแบบหน้าไหม้นะคะ ตื่นเช้ามามันจะบรรเทา มันจะทุเลาอาการ อาการหน้าไหม้มันจะทุเลาลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวตัวนี้มันก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่เกิดจากสิวได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก คือพี่ต่ายใช้แบบหมดหลายซองมากๆเลย ตัวนี้ก็คือแบบชอบ อันนี้จะเป็นครีมบำรุงที่พี่ต่ายใช้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ในเซเว่นมีขายนะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวที่ได้มาใหม่ กระต่าย พี่กระต่ายเพิ่งเห็นวางขายในเซเว่นนะคะ มันจะเป็นเจลว่านหางจระเข้เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็นตัวมะเขือเทศ ซึ่งตัวมะเขือเทศเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้ผิวหน้าดูขาว ดูขาวดูสว่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราดูอมชมพูนะคะ ตัวนี้นะเขาจะเป็นเซรั่มหน้าใสลดรอยดำและรอยเหี่ยวย่นซึ่งเกิดจากสิวนะคะ เพื่อผิวหน้าดูขาวใสดูอมชมพูนะคะ โดยส่วนตัวแล้วลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเข้มข้นกว่าตัวนี้นะ พอพี่ต่ายลองทาไปตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะ รู้สึกว่าชอบเลยแหละ แต่ว่าที่ไม่ชอบเพราะที่อะไรรู้ไหม เนี่ยไม่ชอบตรงแพคเกจจิ้งมันเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นชอง มันจะเป็นชอง มันจะเป็นซองที่ฉีก พอฉีกเสร็จมา มันบางทีมันทำให้แบบ มันทำให้อากาศมันเข้าอ่ะ เออ แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับแพคเกจจิ้งของเขาแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าของเขาเปลี่ยนเป็นแพคเกจจิ้งที่เป็นแบบเนี้ย เอาที่เป็นแบบ เป็น เป็นแคปล็อกแบบเนี้ยมันจะดีกว่า ก็คือตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าจะพกพาไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้เลย ไม่งั้นครีมหกหมดค่ะ ไม่โอเค แต่ว่าตัวเนื้อครีมเขาโอเคนะ ใช้ดี ตัวนี้ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เด็กๆน้องๆหนูๆใช้ได้เลยนะลูกนะ ตัวนี้โอเคเลยแหละ ไม่ ไม่ได้มีสารแบบอะไรแบบอันตรายอะไรมากมายนะ ตัวนี้ก็น่าลอง แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ เพิ่งลองใช้เหมือนกัน พี่กระต่ายเพิ่งเจอวางขายในเคาน์เตอร์ของเซเว่นนะคะ ชอบมากก็คือใช้ไปหมดแล้วสามซอง ตัวนี้มันจะเป็น มันจะคือมันจะเหมาะสำหรับผู้หญิงที่อายุแบบสามสิบบวกบวกเหมือนพี่ต่ายเนี่ยโอเคเลย <laughs> แต่ถ้าเป็นน้องๆหนูๆก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะลูก เพราะว่าหนูๆก็ใช้เป็นประมาณแบบใช้ประมาณแบบพวกเป็นเจลอย่างเงี้ยก็ดีดีกว่านะคะ แต่ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีอายุเยอะแล้ว สามสิบ บวกบวกเหมือนพี่ต่ายเนี่ยแนะนำให้ใช้ได้เลยนะคะ เซรั่มคาเวียร์ผสมคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมที่เป็นทองคำเนี่ยส่วนผสมที่เป็นทองคำนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำ ทำให้จุดด่างดำดูจางลงนะคะ ทำให้ผิวดูสม่ำเสมอผิวเรียบเนียนแล้วก็ริ้วรอยดูลดลง แล้วก็ทำให้ผิวกระชับ และก็ช่วยในเรื่องของการทำให้รูขุมขนดูเล็กลงนะคะ ตัวนี้น่ะรู้สึกว่าชอบ คือใช้แล้วชอบเลย รู้สึกว่าครั้งแรกที่พี่ต่ายซื้อมาใช้ พี่ต่ายรู้สึกว่า พี่ต่ายจะทาตอนกลางคืน กลางคืนกับตอนกลาง กลางคืนกับตอนกลางวัน แต่ว่าถ้าเป็นทาตอนกลางคืนรู้สึกว่าพอเราทากลางคืนอะค่ะ เราตื่นมาพี่ต่ายรู้สึกว่าหน้ามัน หน้ามันดูกระชับอะ เออ ไม่ได้รู้สึกไปเองนะ แต่เรารู้สึกเลยว่าหน้ามันพอตื่นเช้ามาแล้วส่องกระจกรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันดู มันดูกระชับ มันดูตึงๆ แล้วทีเนี้ยตื่นมามันจะเป็นแบบ เออชอบอะ ตัวเนี้ยคือใช้หมดแล้วสามซองนะคะ ก็คือ ก็คือจะเดี๋ยวจะใช้อีกเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วแบบเฮ้ย มีคาเวียร์ มีทองคำ แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลอค่ามากเลย แล้วมันมีคอลลาเจนด้วย ซึ่งแบบคอลลาเจนมันจะช่วยแบบทำให้ผิวของเราดู ถ้าใครที่แบบอายุเยอะๆใช่ไหมผิวมันจะหย่อนคล้อย แล้วมันจะมีแบบ มันจะมีความเหี่ยวอ่ะ เออ ตัวนี้มันจะทำให้แบบหน้ามันดูฟูๆ ดูแบบดูตึงๆขึ้นนะคะ แล้วรู้สึกว่าชอบ และอีกอย่างตัวนี้นะเวลาที่ทาไปมันจะมีความเป็นทองคำอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นเกล็ดทองคำเล็กๆติดอยู่ที่หน้าค่ะ มัน มันรู้สึกแบบเฮ้ยเลอค่ามากเลย <laughs> ตัวนี้นะคะ สี่สิบเก้า บาทนะคะ อยู่ในเซเว่นก็ลองใช้กันดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวพี่ต่ายเราเปิดให้ดู อันนี้เป็นแบบเผื่อใครอยากจะรู้ว่าเนื้อมันเป็นยังไง มันจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบ เป็นเนื้อเซรั่มสีทองทองค่ะตัวเนี้ย แล้วแบบดูแบบ เนี่ย พี่ต่ายชอบแพ็กเกจจิ้งที่มันเป็นแบบเนี้ย มันจะได้รู้สึกแบบถ้าเราเอาไปต่างจังหวัดหรือเอาไปอะไร เอาพกพา มันจะพกพาง่าย มันจะสะดวกกว่า มันจะเป็นตัว เนี่ยเซรั่มสีนี้ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ มันจะเป็นสีขุ่นๆออกทองๆนะนะคะ แล้วก็แบบว่ามัน มัน มันซึมลงไปในผิวแบบเร็วมากๆเลยนะ เนี่ย ซึมไปแล้วอ่ะเออใช้ดีใช้ดีตัวนี้รู้สึกว่าชอบเลยแหละ ก็ไปลองดูนะคะสำหรับสำหรับแบบสาวๆที่มีอายุแบบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยๆนะคะอาจจะยี่สิบกว่าก็ได้ถึงแบบสามสิบกว่าก็ลองใช้ดูนะคะตัวนี้มันจะทำให้แบบ ฟื้นฟูได้นะพี่ต่ายว่านะต้องใช้ตีสักพักหนึ่งอะแต่โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าชอบมาก ตัวต่อไปอ่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะคะที่ใช้คือใช้แล้วแบบชอบมากตัวนี้แล้วแบบคือเป็นคนที่แบบถ้าใช้อะไรแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วชอบแล้วมันดีก็จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะจะไม่ค่อยเปลี่ยนและตัวนี้นะคะมันจะเป็น เนี่ยจะแบบหมดหลายซองมากก็คือโปรดปรานมากมันจะเป็นตัว ซี ซี ครีมของนามินะคะตัวนี้ นี่ ราคาอยู่ที่สามสิบเก้าบาท แล้วคือแบบเฮ้ยมันใช้ดีมากมันจะเป็น ซี ซี ครีมอัพหน้าใสนะคะซึ่งเขาจะเป็นแบบเป็นรองพื้นที่ช่วยแบบ คือช่วยปกปิดระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ดูหนาจนเกินไปแล้วก็ทำให้หน้าแบบช่วยปรับสภาพผิวหน้าเราให้มันดูแบบให้มันดูขาวขาวขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะแล้วก็มันช่วยในเรื่องของการแบบอย่างพี่ต่ายเป็นคนที่แบบรูขุมขนกว้างพอทาตัวนี้ไปมันจะทำให้แบบรูขุมขนมันแลดูเล็กลงนะคะตัวนี้มันจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มันจะเป็น บี บี ครีมที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่ไม่ชอบทาอะไรเยอะๆหรือว่าชอบทาอะไรที่มันหนักๆเช่นแบบ โหต้องมาทากันแดดกันแดดเสร็จแล้วก็ต้องมาทาแบบรองพื้นมาทาคอนซีลเลอร์มาทาอะไรที่มันแบบปกปิดเยอะๆค่ะแต่ตัวนี้คือมันจบในกระบวนการเดียวเลยนะคะคือโดยโดยปกติที่พี่ต่ายใช้ก็คือ ลงครีมบำรุงเสร็จก็จะทาตัวนี้ตามไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าปกติเนี่ยค่ะอย่างวันนี้ก็ทามาก็คือจะจะเป็นตัวที่แบบทาตลอดเลยนะคะตัวนี้มันจะทำให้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 รูขุมขนแลดูแบบดูเล็กลงซึ่งจริงๆแล้วพี่ต่ายเป็นคนที่แบบรูขุมขนกว้างมากๆเลยนะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูดูสว่างขึ้นนะคะแล้วก็คือใช้ตัวนี้คือจบเลยแต่ว่า เดี๋ยวพี่ต่ายพี่ต่ายแนะนำก่อนว่าตัวนี้อ่ะอันนี้อันนี้เป็นซองใหม่แกะมาให้ดูก่อนตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่ มีผิวขาวแล้วก็ผิวผิวผสมเหมือนพี่ต่ายเนี่ยเป็นคนที่ผิวผสมก็คือใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่มีผิวหน้า คล้ำไปจนถึงแบบดำดำไปจนถึงคล้ำค่ะไม่แนะนำเพราะว่ามันทำให้หน้าลอยเพราะตัวนี้มันจะมันจะมีเบอร์เดียวอ่ะมันจะไม่มีแบบคือมันจะเป็นเบอร์เดียวเลยสำหรับคนที่มีผิวขาวแล้วก็ผิวสองสีนะถ้าใครผิวคล้ำเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนพี่ต่ายเนี่ยไปลองใช้แล้วโหหน้าลอยเชียวแล้วแบบไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะสำหรับสาวผิวคล้ำนะคะตัวนี้มันแต่ว่า เดี๋ยวพี่ต่าย เทเนื้อครีมให้ดู ใช้ได้นานมากๆเลยนะจะบอกให้เนี่ยเนื้อ เนื้อของ บี บี ครีมมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้อันนี้อันนี้พี่ต่ายบีบมาเยอะเกินโอ้โหเสียดายอ้าย คือมันจะแบบ มันจะปรับสภาพผิวให้ดูให้ดูแบบเห็นไหม ไม่ไม่จริงๆอันเนี้ยมันไม่ได้ขาดขนาดนี้หรอกแต่แบบพี่ต่ายโอ้พี่ต่ายทามาเยอะเมื่อกี้ลงมาเยอะเดี๋ยวนะ เนี่ย เมื่อกี้ทาเยอะมากเลยอะ คือมันจะช่วยปรับสภาพผิวให้มันดูแบบให้มันดูเรียบเนียนนะคะ ให้ดูแบบให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆอย่างนี้ เห็นไหมมันจะดูสว่างขึ้นมันดูขาวขึ้นแล้วก็มันมีความแบบมันมีความเนียนมันช่วยปกปิดได้ระดับหนึ่งสำหรับใครที่มีปัญหาแบบรอยสิวรอยดำอะไรแบบเนี้ยมันช่วยปกปิดได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือชอบโดยส่วนตัวแล้วชอบแล้วมันรู้สึกว่ามันกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะถ้าสมมติว่ามีเหงื่อระดับหนึ่งที่แบบว่าโอ๊ยเหงื่อร้อนแต่แบบคือเอากระดาษทิชชู่ซับเหงื่อออกแล้วก็ไอตัว บี บี ครีมตัวนี้มันก็ยังอยู่อยู่นะคะไม่ได้แบบไม่ได้ละลายไปกับผิวหน้าของเรานะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมีส่วนผสมของกันแดดด้วยแต่ว่ามันกันแดดมันแค่สาม เอส พี เอฟ สามสิบ สามสิบเองนะคะซึ่งจริงๆถ้าบ้านเราเจอแดดแรงๆก็แนะนำให้ทากันแดดก่อนแล้วค่อยมาทาตัวนี้ตามได้เลยนะคะตัวนี้ถ้าสมมุติว่าแบบน้องๆที่แบบหัดแต่งหน้าใหม่ๆเลยแนะนำตัวนี้ก็ใช้ดีก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะมันจะช่วยปรับสภาพผิวให้มันดูแบบเออมันดูขาวขึ้นระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ ราคามันถูกด้วยสามสิบเก้าบาทแล้วมันใช้ดีพี่ต่ายคือแบบใช้หมดหลายซองแล้วคือเป็นอะไรที่แบบเป็น item ที่แบบว่าโปรดปรานมากๆเลยนะคะก็ไปลองดูนะก็หมดแล้วเท่านี้แหละค่ะที่พี่ต่ายใช้อยู่ในเซเว่นนะคะที่แบบว่าใช้บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออใช้ใช้ดีแล้วก็ใช้บ่อยๆตลอดเลยไม่ค่อยจะเปลี่ยนอะไรนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องๆจะชอบนะคะแล้วก็ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่แบบเอ้ยเคยยังไม่เคยใช้ตัวไหนแล้วรู้สึกว่าอยากลองก็ไปลองดูนะคะไม่เสียหายค่ะแล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ใช้ตัวไหนอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงนะมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกให้หน่อยนะคะจะได้แบบแบ่งปันให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่กระต่ายเลยนะคะแล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะและอยากให้พี่กระต่ายทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะถ้าทำได้เดี๋ยวพี่ต่ายจะจัดให้เลยนะคะก็คลิปนี้สวัสดีค่ะ